ผ่านกันได้นะครับ เชิญนะครับท่านนะครับท่านที่เกิดปีขานเดียวแต่ต่อนะครับถ้าเราเล่นน้ำผู้ปีขานต่อนะครับชุดที่สามแล้วเลี้ยวซ้าย เดินฐานได้
ครับผม ไม่ใช่มันเย็นจริง ฮะ เย็น เย็นเห็นไหมบอกแล้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับ วันนี้เรามาทานข้าวเที่ยงกันนะฮะ ย่าทิพย์ก็มาร่วมแจมด้วย <laughs> มาปิกนิกกัน พามังกรมาเดินเล่นแล้วก็มิเกียวนะฮะ ตรงนี้อากาศ ลมกำลังสบายนะฮะ ลมสบาย โอ๊ย <laughs> กำลังจะหยุมหัวกันแล้ว มีของเพียบเลย น้ำเป็นถังเลยนะเนี่ย เอฟ ซี เนี่ย พิซซ่าก็มีนะฮะ พิซซ่าก็มีนี่
ให้หลานด้วยก่อน
โอ้เอาข่าว โอ้เอาข่าวยก <laughs> เครียดจัดเอาขายกขึ้นหัวเลย
เก่งเก่งสุด
คุยกัน อ๋อคุยเลยคุยเลย อ๋อคุยเลยคุยเลยไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องไม่ฟัง เอาไม่ฟังเอาไม่ฟัง
ฮะก่อนมา
ทำปล่อยนะอุ้มปล่อยเลย
ฮะ มา
ปล่อยปล่อยปล่อย
อืม
นี่เดินมั่นใจไปแล้ว
ก่อน มามามาลูกมา
จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะอุ้ยเอาขาหลบ
มาอุ๊บ
อาจจะจริงจ้ะจริงจ้ะ จริงจ้ะ
มามาหาแม่หาแม่หาแม่
เก่งมาก
หาแม่หาแม่หาแม่
ก่อนฝั่งรอบนึง
มา
เร็วๆก่อนไม่ไม่เสย
ก่อน ตึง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 เออ
มาเดินมา เดินมาตีกอ
ดึง ดึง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 โอ้โห
ไหวแล้ว นั่งมานั่งยากมาไปหน้าบ้าน
หาแม่นะไปไปไปหาแม่ ปอนไปหาแม่ไป
มาเร็วลูก เฮ้ย
หิวนม สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน <laughs> โอ้ที่ยำโด่งนะฮะที่เดิม
อร่อยทุกเมนู
ใช่ใช่อร่อยทุกเมนูตอนแรกว่าจะมากินขนมจีนบอกญาติที่ว่าญาติทิพย์ครับขอขนมจีนก็พอครับผม ญาติทิพย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เอาของเล่นๆมาให้ทานแล้วกัน
เมนูแรกที่เอ่อมามาตอนท้ายๆแล้วก็ปู่ก็บอกว่าให้ห่อเฮ้อะ
ให้ห่อเหอะ
<laughs> เผา
กุ้งเผา
ก็สปริงโรล
สปริงโรล
ไอปอเปี๊ยะทอด อ่าไข่เจียวปู
ไข่เจียว
ตอนเนี้ยฟูฟูฟูอยู่ในท้องแล้ว
อืม อุ้ย ส้มตำ
ตำถาด
กะเพราควาย
ผัดกะเพราใบยี่หร่า
ไก่ย่างเอ้ยไก่
ไก่
ไก่ทอดน้ำปลา
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
แล้วก็บรรดาขนมจีนข้างหลัง
กุ้ง ขนมจีนอีกข้างหลัง
ยังมียาพิษดอกยังมีกุ้ยช่ายอีกนะคะ
เอ้ยที่บอกมีกุ้ยช่ายอีก
ไม่ว่าอีสาน ว่าก็ได้
กะเพรา
เอิ้นว่าได้กะเพราควาย
กะเพรานี่ของโปรดนะฮะ
แต่ห้าม
แม่ก็พูดกะเพราควายอะภาษานี้ได้แต่พูดเป็นอีสานไม่ได้
ให้พูดภาษานี้ห้ามห้ามเอิ้นอีสานเลยแหละ
ครับ
กะเพราใบยี่หร่าค่ะ
อร่อยไหมเมย์
อร่อยมาก กุ้งหัวเบ้อเลย
นี่กุ้งตัวโตๆนะฮะ กุ้งหนึ่งกิโลได้ได้เจ็ดได้เจ็ดตัว
คือรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยได้กินกุ้งเยอะกว่าไปชายทะเลอีกอะ
อ่า
เยอะมาก
ตัวโตมากเลย โอ้โห ครับ ครับผม
เป็นไข่เจียวกุ้งปู อ่าเมนูอะไร
นึกว่าจะหมดแล้วนะฮะ
ไม่หมดเลยไม่หมด
ยังไม่
มาเพิ่ม
สักที
เมนูอะไรครับอาจารย์โน
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
ไม่ใช่ค่ะดูกรอบมากเลยอ่ะ
อืม คงหมดแล้วเนาะ
ยังมันมีของหวานอีก
ฮะยังมีอีกเหรอ
ของหวานมีไอติม
กอดน้องเลยลูกกอดน้องย่าจับย่าจับ
คนทำลาย
กูไม่รู้แล้วง่วงนอนแล้วมังกรเนี่ย
ตอนเอาเร็วเอาเร็ว น้ำลายเต็มหน้า พามาปล่อยสถานีรถไฟ
หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ โอ้
นี่เราจะไปไหนกันดูซิไป เจ็ดโมงครึ่งเชียงใหม่นครสวรรค์ ห้าโมง ศิลาอาสน์พิษณุโลก
ตรงนี้มีสถานีรถไฟใกล้บ้านด้วยสถานีรถไฟเต็งหนามนะครับเนี่ยนะรถไฟความเร็วสูง
อาจจะผ่านสถานีนี้
อาจจะผ่านตรงนี้
เพราะว่าเหมือนเคยมีข่าว
เป็นจุดเป็นจุดไป ภาคเหนือไปลาวได้นะหลังจะพาขึ้นรถไฟไปเที่ยว
โอเค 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 โอเค
เกี่ยวไป อ๋อมังกรเคยเห็นสถานีรถไฟหรือยังลูก
ไหนอะ
อ๋อนู่น รถรถอ๋อรถจะเข้า
อ๋อมาฝั่งนู้น นี่ เป็นไงลูกรถไฟ
เป็นไง
ของแท้
นิ่งเลย นี่เกียวชี้เลย
รถไฟของแท้
สถานีรถไฟบ้านเต็งหนามนี่ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
นู่นนู่นก่อนพ่ออยู่นู่น
โหวันนี้โชคดีมากเลยอะ มาถึงสถานีปุ๊บเด็กๆก็ได้เห็นรถไฟเลย ปกติมาแล้วก็จะไม่เห็นนะเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเขาก็จะมาแค่สี่รอบ มังกรเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เร็วมาก
เร็วมาก <laughs> แวบหนึ่ง
พี่มาบอกไวมาก
แต่เรามาที่นี่เราก็ต้องถ่ายรูปคู่กับป้ายนะฮะ อ่ะ หนึ่งสอง มิเกลยิ้มยิ้มสวยมากเลย
เกียวยิ้ม
เอ๊ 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 <laughs>
ไม่ต้องหัวเราพอแล้ว จะรักอยู่แต่เขานั่นแหละจะไปไหนกัน
ตรงนี้สถานีรถไฟเต็งหนาม แล้วบ้านย่านกก็คือ อยู่อยู่ เลยถนนตรงนี้ไปนะนิดเดียวเอง ไม่แน่นะอนาคตนะฮะ มีสถานีรถไฟตรงนี้ สถานีรถไฟความเร็วสูงแบบอาจจะเป็นนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เท่าที่ได้ข่าวมาแต่ว่าก็ไม่แน่นอนนะฮะ ก็ไปศึกษากันเอา เขาจัดบริเวณได้ดีมากเลย นี่ ดูแล
หญ้าไม่รกเลยนะ
หญ้าไม่รก เล็กแต่ว่าก็สวย
เหมือนในเหมือนในหนังเลยอะสถานีอะเหมือนเรื่องในหนังย้อนยุค
เมย์บอกเหมือนในหนัง
<laughs> ที่แบบนางเอกชอบหนีพระเอกอะไรมาแถวเนี้ย
มามามายืนตรงรถไฟใช่
<laughs> ย่าดูจนเบื่อแล้ว
อย่าให้บอกเกิดที่นี่
เพราะว่าย่าแห้งเกิดที่นี่ เจอรถไฟด้วย
เกียวมองตามชี้ใหญ่เลย
ไม่เอาลูกไม่แม่
ยี่เกียวชอบใหญ่เลยปรบมือใหญ่เลย